ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสอนลำดับไปพระสงฆ์เจ้า ขอเจริญพรคณะสัตยาสาธุชนญาติโยมทุกคนทุกท่านผู้สดับรับฟัง ในพิธีการในการเทศน์ทำขวัญให้กับเจ้านาค นายโยธินสัจใจเทียมมณี
เสียงเป็นแต่พระ ญาติโยมที่มา ทุกที่ พบกันและเห็นกัน ก็ดี พบกันและเห็นกัน ก็ดีเพราะบุญเรามี จึงได้ นำมา เห็นพระ นั้นเป็นไม่ได้ สิ้นขาดสมัย อย่ารีบหนีกลับ อยู่ก่อนเถิดโยมท่านจ้า อยู่ก่อนเถิดโยมท่านจ้า ฟังเทศนา อย่าได้อายรัก พระพุทธองค์สั่งกฎ โยมเอ๋ยจำจด อย่าเพิ่งเดียดฉัน 84,000 ธรรมขันธ์ 84,000 ธรรมขันธ์สิทธัตถะองค์ท่าน นั้นได้บัญญัติ ส่งเสียงเป็นเสือภาษา ญาติโยมที่มา พบทุกที่ พบกันเห็นกัน พอดี พบกันเห็นกัน พอดีเพราะบุญเรามี จึงได้ นำมา นิมนต์ฉันได้ทุกที่ไกลๆแค่นี้คงไม่ยากเข็น ติดต่อขโยมจำเป็น ติดต่อขโยมจำเป็นวัดวังน้ำเย็นลูกพระจะรีบมาวัดวังน้ำเย็นโถมสินไทยจะรีบมา
วันนี้ฟังร้องเพลงไปนะ นั่งอยู่นาน
นี่ นะโม มาฟัง หน่อยนะ เสียงร้อง จาก มาฟังก่อนนะเจ้านา จงฟังเสียงฉัน อย่าได้ รำคา นเครื่องคุณ ทำดีได้ดี ไว้เป็นที่ประดับ ทำชั่วย่อยยับจะย่ำแย่ อย่าทำต่ำทรามนะไปตามกระแส บาปบุญ นะมีแน่ข้อนี้ ชีวิตเรานั้นก็โทก็มันไม่แน่ คนเราล้วนแต่ ต้องรอตาย ต้องตายดังว่า ไม่ช้าหรือไว ทั้งหญิงหรือชายบ่งชี้ ถึงร่างถูกขยี้ความดียังอยู่ ไว้เป็นเครื่องอยู่ สุขี ดังสุภาษิต เดียวจะได้ขี่ต่ออย่าคิดทอดทอดพอปรุง วันนี้โอมทำดี เทวดาจะคุ้ม ใครทำชั่ว ร้อนรุ่มริบหรี ได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องเดา ว่าได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องเดา โอมเอ๋ยอะไร มันก็ไม่เท่าทำดี
ดีอยู่ไหนทำไว้เถิดท่าน การบุญบุญหาสมบัติแสวงหาอะไรพ่อลาพยาบาลตั้งแต่ที่ฐานนี้แบ่งบานเสกสวรรค์ สาธุ ก่อนอื่นขอนมัสการถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดพระเถรานุเถระ ผู้มากด้วยความรู้แล้วก็ผู้มากด้วยความสามารถ ขอเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแต่ตัวเจ้าหน้า นโยธินสัจใจเที่ยง พร้อมกับบิดามารดาวงศาคณาญาติปู่ย่าตายายทุกคนทุกท่าน ฉะนั้นวันนี้โอมเอ้ย ชีวิตคนเรา อยู่กันไม่ถึง100 ปีหรอกลูก เดี๋ยวเราก็ต้องแยกจากกันตายจากกัน แต่จะมีสิ่งหนึ่งที่เรานั้นต้องคิด นั่นคือคุณงามความดีที่เราจะได้ประพฤติปฏิบัติ และทิ้งเอาไว้เป็นทรัพย์มรดกให้ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติลูกหลานของเรานั้นได้กล่าวถึง ฉะนั้นคนเรานั้นมีดีมีชั่วปะปนกันไป ฉะนั้นการบรรพชาอุปสมบทวันนี้ โอมต้องตั้งใจนะลูก เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของคำว่าลูกผู้ชาย คนที่เกิดมาเป็นลูกผู้ชาย เมื่อครบอายุ 20 ปีโดยบริบูรณ์ทางพุทธศาสนา เราจะต้องแยกแยะดีชอบผิดชอบชั่วดีให้ออก ฉะนั้น คนจะดีไม่ได้ดีที่ทรัพย์สมบัติ เพราะถ้าหมดทรัพย์สมบัติ แสดงว่าคนคนนั้นมันจะหมดดี แต่คนเราจะดีไม่ได้ดีที่ลาภยศนะลูก เพราะเมื่อไรที่เราหมดยศมันจะพยศและพาให้เราหมดดี แต่คนเราจะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวเราทำจะไปสูงไปต่ำมันอยู่ที่เราทำตัว วันนี้เราปลูกสิ่งใดไว้ สิ่งนั้นมันก็จะเป็นการตอบแทน ปลูกต้นพุทราเราก็จะได้ผลของพุทรา ปลูกต้นลำไยเราก็จะได้ต้นของลำไยปลูกต้นลองกองเราก็จะได้ผลของลองกอง นี่คือสัจธรรมของชีวิต เพราะฉะนั้นในการบรรพชาอุปสมบทนั้นนับว่าเป็นบุญใหญ่ในพระพุทธศาสนาอย่างที่สุด ดังนี้โอมเอ๋ยพระอาจารย์ถามอีกสักคำนะลูก วันนี้โอมตั้งใจบวชไหมครับ เต็มใจบวชไหมลูก แน่นะ แม่บังคับบวชหรือเปล่า พ่อจ้างบวชไหมลูก ยากับยายบังคับให้เราบวชหรือว่าการบวชครั้งนี้โอมมีข้อแลกเปลี่ยนไหมครับ ไม่มีนะลูก สาธุสาธุ แปลว่าดีแล้วสมควรแล้ว ฉะนั้นการบรรพชาอุปสมบทมันดียังไงล่ะลูก ดีตรงที่โอมนั้นจะได้เรียนรู้หลักธรรมของความเป็นจริง เมื่อก่อนเราอาศัยเป็นฆราวาสเราก็จะได้รู้ทางโลก พอเราเข้าสู่ทางธรรมเราก็จะได้เรียนอีกมุมหนึ่งก็คือแห่งสัจธรรมความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตการเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าเกิดเป็นคน มันยากนะลูก ก่อนที่เราจะได้เกิดมามีลมหายใจมีชีวิตเติบโตมีพ่อมีแม่ปู่ย่าตายายท่านคอยให้กำลังใจเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ดังนั้นการบรรพชาอุปสมบทบรรพชาแปลว่าบวชเณรส่วนคำว่าอุปสมบทนั้นแล้วแปลว่าบวชพระ คนที่จะบวชเป็นพระได้จะต้องมีอาการครบ32ต้องนับถือศาสนาพุทธศาสนาเอาไว้เป็นที่พึ่งแห่งตนและที่สำคัญต้องมีใจศรัทธา ดังนั้นการบวชวันนี้จึงไม่ใช่อย่างประโยชน์แค่นาคองค์คนเดียวเท่านั้นแต่ยังประโยชน์ต่อปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติ พวกท่านเหล่านั้นจะได้ใกล้ชิดกับพระศาสนาและได้เป็นญาติกับพระศาสดา ดังนั้นวันนี้นับว่าบุคคลทั้งหลายทั้งปวงญาติพี่น้องเมื่อได้รับรู้ข่าวสารในการที่เรานั้นจะบรรพชาอุปสมบทจึงเดินทางมาร่วมอนุโมทนา ดังนั้นบุญนี้เป็นบุญใหญ่และพระพุทธศาสนาดำรงคงไว้คือมีบุญบวชนี้ยกย่องว่าเป็นบุญที่ดีและเป็นบุญที่หาสิ่งใดนั้นจะมาเทียบเทียมไม่ได้ ดังนั้นการพิธีการในการทำขวัญหรือที่สอนโอมเอ้ยจึงจะต้องมีทั้งบายสีมีการสู่ขวัญเป็นพิธีของพราหมณ์คือการให้กำลังใจ มีการเทศสอนหลักธรรมธรรมะนั่นคือของศาสนาพุทธเพื่อเป็นทิศทางแนวทางในการประพฤติปฏิบัติอยู่ในพรหมจรรย์ ดังนั้นการบรรพชาอุปสมบทวันนี้จึงจะได้เข้าสู่พิธีการในการเทศทำขวัญซึ่งยึดถือยึดปฏิบัติแต่โบราณอาจารย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 2,500 กว่าปีได้ยึดถือยึดมั่นเอาไว้จึงได้ประกอบพิธีการบัดนี้อันเป็นเรื่องมงคลแล้วจะได้เจริญพรและเชิญคุณโยมพ่อของเจ้านาคได้จุดธูปจุดเทียนเพื่อเป็นการบูชารำลึกนึกถึงและจะได้อัญเชิญเทพเทวดาทั้งปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้มาประชุมสมัครสโมสรพร้อมกันในพิธีกรรมจะได้พิธีในการทำขวัญนาคเพื่อจะได้ชี้จำแนกแจกจำหน่ายให้เจ้านาคได้รับรู้ได้รับทราบได้ทั่วทุกเกิดทุกกันบัดนี้โถมทิศไทยบรรเลงเพลง วา จุดตีเทียนซะก่อนกันจะดู โอมเอ้ยภาวนาว่าพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถติโรกนาถังอภิปูชยามิ
ราชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตา นุภาโวสทารคโต ติ ปริตวานนเมตังสเมตตาพระทัน ตา อวิคีตจิตาปริตังพนัน ตุสักเค คาเมจะรูเปคิริติครตเตจันตริเค วิมา เน หีเประเท จะคาเมตรุวนาคาเนเคหาวัตุมหิเข ต เต ภูมาชยันตุเทวาชราธราวิสเมยาคาคันทัพนา คันติ ทันตา สันติเกยังมุนิวรวัจจะนังสา ทโวเมสุนันโต ธัมมาสมณกาโร อายัมพทันตา ธัมมาสมณกา โร อังยัมพทันตา ธัมมาสมณกา โร อังยามพทาน ตา บัดนี้ได้เลิกงามยามดีก็เชิญคณะดนตรีปี่พาทย์บรรเลงเพลงสาธุการต้อนรับเทพยดาเจ้าใครเสียงดีๆโห่ด้วยช่วยอวยชัย สัพพพุทธามหาราภังสัพพทุกขังภวันตุเมสัพพธัมมา มหาราภังสัพพทุกขังภวันตุเมสัพพสังฆามหาราภังสัพพทุกขังภวันตุเต ประนมหัตถ์ นมัสการ เอ ขึ้นเนืองเนียน จุดธูปเทียน ไหว้ ครู ผู้ชาญชัย อัคคีปาหูอุผังหาปัฏฐาอาจารยังสัพพสยังวินาศติ สิทธิกริยะอัครปชาอิมัสมิงภวันตุเตข้าพเจ้าขอเชิญครูบาอาจารย์ทั่วทุกแห่งหน อันเทวดาศักดิ์สิทธิ์ผู้มีฤทธิ์ทั้งปวงน้อยตนทั้งตนมีชื่อผุดติดอัน16เทพฟ้า15ชั้นดินจงมาสิงสถิตณกลางมณฑลพิธีการขอให้งานพิธีในวันนี้จงราบรื่นไปด้วยดีอย่าได้มีเหตุเพศภัยอันตรายใดๆขออย่าได้กล้ำกลายทำลายลงณกระบัดนี้ ประนมหัตถ์ นมัสการ ไหวบิดรมารดา ยที่ได้เลี้ยงลูก เอ่ยลูกมา เอ่ยจนโตใหญ่ มาตาปิตุอุปัฏฐานังนิมิตังสาธุโรปารมีความกตัญญูนี่แหละเป็นเครื่องหมายของคนดีโอมเอ้ย เราจะบูชาใครในโลกนี้สักหมื่นสักแสนก็ได้แต่อย่าลืมอย่าขาดตกบกพร่องต่อการบูชาบิดรมารดาเพราะท่านมีพระคุณต่อบุตรหาที่สุดประเมินค่าไม่ได้แม้แต่เทวดาพระพุทธองค์ยังยกย่องคุณของพระบิดามารดานั้นสูงสุด จะ ขอรบคุณ พระรัตน ตรัยขอสามองค์ ผู้ทรงชัย ให้อยู่ร่มเย็น พระรัตนตรัยเจ้าประกอบด้วยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้า ได้จิตใจจำนงของข้าพเจ้านั้นมุ่งตรงต่อองค์พระนิพพานขอให้พ้นบ่วงแก้พลอยแก้บ่วงมารขอให้ถึงพระศรีอาในอนาคตการข้างหน้าขอพระรัตนตรัยเจ้าจงเป็นที่พึ่งแห่งตัวข้าพเจ้าตลอดชีพชีวิตนี้และโลกหน้าเถิด ขอเชิญเทวาละเอ่ยทั่วทุกทิศ และขอเชิญเทวาเอ่ยทั่วทุกทิศ และจงมาสิงสถิตเอ่ยในพิธี เทพเทวดาตนมีชื่อทั้งหลาย จงจดจำคำของข้าพเจ้าประกาศองค์การต่อเทพเทวดาทั้งปวงขอให้จงมาสยบอำนวยอวยพรในพิธีการมงคลขอให้เจ้านาคเหล่านี้จงสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี ขอเชิญเทวาเอ่ยเพื่อจะทำฟัน จดเชิญเทวาเอ่ยเพื่อจะทำฟัน ให้พ้นเหตุที่ภัยนั้นเอ่ยให้ร ม เย พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถติโรกนตังอภิปูชยามิ พระคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าจงเสด็จลงมาสู่ณมณฑลพิธีการขอให้งานในพิธีวันนี้จงสำเร็จไปได้ดีไปได้ดีไปได้ดีด้วยเถิด ชุติชุติประยโนสาธุสาธุสาธุ ฉะนั้นตรงนี้ไม่เป็นการเสียเวลาละเอ่ยจงตั้งใจสดับรับฟัง